ที่พักที่เกาะกูดนี้คือครบจนตกใจเลยทุกคน ห้องดีอาหารอย่างอร่อยอะ่ะ อีกอย่างนะมีกิจกรรมให้ทำแบบแน่นๆเลย ดำน้ำ e-foil ice bath แล้วก็ยังมีบาร์ที่ที่พักด้วยนะไวแบบดีมากเลยว่าถ้าใครกำลังหาที่พักเกาะกูดนะคะ
Wow. บอก
ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เลยเด็ดขาด ทริปนี้เรามาพักผ่อนกันที่ To the Sea เกาะกูดค่ะ ที่พักติดทะเลที่มีสะพานสีขาวยาวๆ เป็น signature สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทริป 3 วัน 2 คืนนี้เราพักกันที่ห้อง Deluxe Garden View นะคะ ห้องโซนนี้คือต้นไม้เยอะสุดๆเลยค่ะภายในห้องสะอาดนอนแบบสบายมาก
ค่ะ
แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบเลยค่ะ ภายในที่พักนะคะ มีสระว่ายน้ำถ้าเบื่อเล่นน้ำทะเลนะ ก็สามารถมาเล่นน้ำในสระได้แล้วก็ยังมีฟิตเนสนะ
แล้ว
เครื่องเล่นแบบจัดเต็มครบสุดเช็คอินเรียบร้อยค่ะ
สุด
ท้องเริ่มหิวและไปกินอาหารเที่ยงกันดีกว่า เราลองเมนูที่หลายคนแนะนำนะคะ ก็คือข้าวผัดต้มยำทะเลจานนี้รสชาติแบบแซ่บถึงเครื่องเลย
จาน
แล้วก็มีผัดไทยกุ้ง กุ้งแบบตัวใหญ่จุกๆเลยอะที่นี่มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งนะคะ เบอร์เกอร์เนื้อกับสปาเกตตี้ที่สั่งมานะคะ บอกเลยว่าทำรสชาติออกมาได้ดีเลย อยู่ชิลๆที่ที่พักนะคะ ก็ได้รูปเพียบเลย ห้ามพลาดเลยค่ะ คือสะพานสีขาวที่ทอดยาวสู่ทะเล ถ่ายรูปออกมามุมไหนก็คือสวยมาก น้ำทะเลแบบอย่างใสอะทุกคน เอาจริงว่านั่งเล่นนอนเล่นอยู่แบบนี้ได้ทั้งวันเลย เพราะทะเลที่นี่เรารู้สึกว่ามันไม่เหนียวตัว มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็ทานข้าวที่ที่พักเหมือนเดิมค่ะ จะบอกว่าเขามีอาหารหลากหลายมากเลยนะ ทั้งไทย western แล้วก็ยังมีฟิวชั่นด้วย ถ้ามากับแฟนนะคะ แนะนำให้สั่งคอร์สนี้เลย ครบจบทั้งคาวแล้วก็หวาน pairing กับไวน์สักตัวนะ ทานอาหารไปจิบไวน์ไป ด้านหน้าเป็นวิวทะเลโหโรแมนติกสุดๆเลยค่ะทุกคน อิ่มอร่อยนอนหลับสบายและคืนนี้ เริ่มต้นวันที่ 2 นะคะ ด้วยอาหารเช้าที่เป็นแบบบุฟเฟ่อาหารเช้าลายค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ
อาหาร
มีทั้งไทยและเทศ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พวกเมนูไข่อยู่ด้านนอกด้วยนะคะ หลังจากมื้อเช้านะคะ วันนี้เรามีออกเรือไปดำน้ำตื้นกัน ได้ไปเกาะลับของเกาะกูดด้วยอ่ะทุกคน น้ำทะเลที่นี่อย่างใสอ่ะจะบ้า มีน้องปลาเล็กปลาน้อยมาต้อนรับด้วยค่ะ หลังจากกิจกรรมดำน้ำนะคะ ก็กลับที่พักไปทำกิจกรรมทางน้ำต่อเลยค่ะ จ้องไว้ตั้งแต่เช็คอินแล้วนะคะ อยากเล่นมานานแล้ว e-foil อ่ะ มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็เป็นแบบสกูตเตอร์นะคะ ถามเราว่าชอบอันไหนอะหรอ เราชอบ e-foil ธรรมดามากกว่าค่ะ คือเป็นคนชอบเล่นเซิร์ฟไง มันก็เลยค่อนข้างถูกใจอันนี้ค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังมีไอซ์บาร์ด้วยนะคะ เอาจริงยังไม่เคยลงแล้วก็ร่างกายยังไม่พร้อม ก็เลยให้พี่ชายแล้วก็น้องชายลงค่ะ น้องบอกว่าสดชื่นแล้วก็ปลุกพลังได้ดีจริงๆค่ะทำกิจกรรมมาทั้งวันนะคะ มื้อเย็นวันนี้ก็จัดเต็มค่ะ อาหารอร่อยทุกเมนูเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเฉพาะอาหารให้นะทุกคนต่อกันเลยมะที่บาร์ของที่พักอะริมทะเลจิบเครื่องดื่มแบบชิลๆ
เดี๋ยว ไป
ที่นี่ทำเครื่องดื่มได้ดีเลยนะทุกคน มาพักที่นี่อย่าลืมเดินมาลองกันนะคะเผลอแป๊บๆก็วันที่ 3 ต้องกลับแล้ว ปิดท้ายทริปด้วยมื้อเช้าแบบฟินๆก่อนกลับ 3 วัน
กลับ
2 คืนที่ To the Sea คือฟินทั้งกิจกรรมแล้วก็ทั้งวิวทั้งอาหาร ทั้งสายชิลทั้งสายกิจกรรมนะคะ บอกเลยว่าพักที่นี่ตอบโจทย์มากค่ะ